สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมลุงคมพาชมพาเที่ยว ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ป้อมปี่นะครับ อันนี้เป็นมุมหนึ่งของป้อมปี่ ฝั่งด้านนี้นะครับ ซึ่ง เป็นฝั่งหนึ่งของสะพานแขวนที่อยู่ข้างล่างนะฮะที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ พาท่านผู้ชมเดินชมฝั่งทางนู้นแล้วนะครับ เป็นจุดชมวิวที่มีความงดงามของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ คือป้อมปี่ ป้อมปี่แห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนแถวนี้เป็นหญ้าปล้องนะฮะ ที่ขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ เป็นหญ้าปล้อง แล้วก็หญ้านั้นเขาก็เอามาทำเป็น ปี่ก็เลยเรียกป้อมปี่ ชาวบ้านแต่เดิมเรียกปอปีฮะตอนหลังเพี้ยนมาเป็นคำว่าป้อมปี่นะครับ เป็นที่มีธรรมชาติที่งดงามมากนะครับ นี่เป็นจุดที่ร้านอาหารเขานะครับ มีรถคลาสสิกรุ่นเก่ามาให้ชมเยอะแยะเลยนะครับน่าสนใจมากนะครับ เป็นรถรุ่นหายากนะครับนะฮะมินิออดี้นะครับมินิ BMW มินิเบนซ์ มินิจากัวมินิลัมโบกินี่แล้วก็มินิเฟอร์รารี่โอ้โห น่าสนใจมากครับ รถพวกนี้หายากจริงๆนะครับ เขาเก็บสะสมไว้น่าจะใช้เวลานานในการสะสมแล้วนะครับ ผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับของ จุดชมวิวที่นี่ดูแล้วมีลักษณะเหมือนที่จัดไว้สำหรับแคมปิ้งนะครับ มีลานกางเต็นท์มีจุดชมวิว มีบ้านพัก มีร้านอาหาร มีห้องน้ำห้องสุขา มีทางลาด ให้เข้าห้องน้ำนะครับ ฝั่งทางนี้ได้ทั้งหญิงและชาย ฝั่งทางนี้เข้าได้เฉพาะผู้หญิงนะครับ เป็นห้องน้ำมาตรฐานแฮชด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม มีที่ทำอาหาร มีที่กางเต็นท์ แล้วก็อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยนะครับนี่ภาพบรรยากาศของป้อมปี่จุดบริการ นักท่องเที่ยวนะครับ มีร้านอาหารนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแคมปิ้ง จุดประกอบอาหารนะครับ มีบ้านพักด้วยนะครับ ถ้าท่านใดต้องการบ้านพักก็ติดต่อสอบถามผ่านทางออนไลน์มานะครับ search คำว่าป้อมปี่นะครับ ก็จะมี บ้านพักให้เลือกหลายหลายแบบหลายหลังนะครับ ราคาก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทขึ้นไปถึงประมาณ 1,500 เท่านั้นเองนะครับ สามารถพักได้เป็นครอบครัวมีหลายห้อง แล้วก็ ท่านไม่ชอบนอนบ้านพักก็นอนเต็นท์ครับนะมีที่นั่งคุยกันนั่งประชุมเยอะแยะเลยนะครับ อาคารบริการติดต่อสอบถาม ติดต่อบ้านพัก ติดต่อเช่าเต็นท์เครื่องนอน กรณีที่ไม่ได้ติดต่อมาไม่ได้เช่าผ่านออนไลน์มาก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้นะครับก็มีบริการให้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นภาพของร้านอาหาร มีอาหารให้รับประทาน ผมพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆ อันนี้เป็นจุดข้างบน เนินนะฮะ เห็นนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นอนกัน แถวนี้จะร่มรื่นดีตลอดวันนะครับ แต่กลางคืนอาจจะหายใจ ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากต้นไม้เยอะนะครับ แต่ถ้าลมดีเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ถ้าอากาศไม่ค่อยถ่ายเทก็อาจจะลำบากนิดนึง เนื่องจากว่าต้นไม้จะแย่งอากาศเราหายใจนะครับ แต่ที่นี่สบายมากเลยนะครับ เพราะว่าลมพัดผ่านตลอดอากาศดีนะ มีบ้านพักหลายหลังเลยนะครับ นี่ก็ถือโอกาสเดิน พาท่านผู้ชมมาชมรอบๆนะครับ มองซ้ายมองขวาผมว่างดงาม แล้วก็ร่มรื่นบรรยากาศสบายตาสบายใจมากครับท่านผู้ชมครับ มองไปทางเดินที่เรากำลังเดินเป็นถนนลาดยางนะครับ ที่เขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวเดินนะฮะสังเกตต้นไม้นะครับ ที่ขึ้นแต่ละต้นนั้นล้วนแต่ สูงนะฮะโตปานกลางนะครับ มีต้นไม้ทุกชนิดนะครับ เท่าที่ผมมองด้วยสายตานี่ก็จะมีต้น ประดู่นะครับ ต้นประดู่ต้นมะค่านะฮะ แล้วก็ต้นตีนเป็ด ต้นแดงนะฮะหลายชนิดเลยนะครับ มองเห็นแต่ลำต้น นะฮะ มองเห็นแต่ลำต้นข้างบน สูงขึ้นไปข้างบนนะครับ มีต้นไม้หลายชนิดเลย แล้วก็มีเฟิร์นมีอะไรเกาะตามต้นไม้กิ่งไม้ก็ดูงดงามสวยงามร่มรื่นนะครับ พื้นสะอาดมากนะครับ เจ้าหน้าที่เขาดูแลอย่างดีเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ที่กำลังดูแลสถานที่ได้ดีมากนะครับ สะอาดร่มรื่นน่ามาเที่ยวชมมาแคมปิ้งกางเต็นท์อยู่บนเนินแห่งนี้นะครับ มองลงไปข้างล่างก็เห็นเวิ้งน้ำขนาดใหญ่ทุกทิศทุกทางกว่า 180 องศาเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีจุดชมพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งจะอยู่ฝั่งทางด้านเนินที่เราไปแคมปิ้งกันเมื่อคืนนี้นะครับ เนี่ยฮะลานสำหรับกิจกรรมเขาทำไว้เป็นพักๆนะฮะเป็นเหมือนขั้นบันไดสามารถที่จะมานอนมาแคมปิ้ง ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศมุมนี้ของป้อมปี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นมุมไฮไลท์มุมหลักของป้อมปี่นะครับ อันนี้จุดชมพระอาทิตย์ตกดิน มีคนมากางเต็นท์น่าจะเมื่อคืนนี้นะครับ สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้บรรยากาศอย่างนี้หาได้ที่ไหนไม่ได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศนี้ช่วงยามเช้า 8 นาฬิกานะครับ ฝั่งด้านหน้าของผมเนี่ยเป็นด้านพระอาทิตย์ตกดินหรือพระอาทิตย์ตะวันตกนะครับ มองจากข้างบนนี้นะครับ เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับเบื้องหน้าผมนี่จะเห็นเป็นแนวต้นไม้นะครับ ที่ขึ้นอยู่ริมฝั่งนะครับ มองลงไปเห็นคุ้งน้ำนะครับ ที่มีสายลมพัดมาแล้วก็ทำให้น้ำดูเป็นลอนคลื่นเล็กๆๆๆนะครับก็มีความสวยงามนะเบื้องหน้าต่อไปเห็นเป็นเกาะน้อยใหญ่ ตามแนวของพื้นที่แห่งนี้นะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเนินดินนะเนินดินที่ลาดลงหาน้ำนะครับ สะอาดร่มรื่นนะฮะแล้วก็น่ามานั่งเล่นน่ามาแคมปิ้งกันมากครับท่านผู้ชมครับนะมองดูฝั่งนี้เห็นเกาะมากมายเลยครับนะครับ เกาะแต่ละเกาะนะครับก็มีลักษณะรูปลักษณ์เฉพาะตัวนะครับบางทีก็เป็นเกาะเตี้ยๆมีแต่หญ้าเบื้องหน้านี่ครับ เกาะถัดไปก็เป็นเกาะใหญ่ขึ้นนะฮะมีต้นไม้แต่เข้าใจว่าน่าจะไม่มีบ้านเรือนหรือไม่มีคนเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าถ้าน้ำมากๆนี่มีโอกาสที่จะท่วมได้นะครับตรงเบื้องหน้าเนี่ย คล้ายๆกับเขาทำเทอเรสไว้เป็นคอนกรีตนะครับแล้วมีเก้าอี้นั่งนะครับมองไปข้างถัดไปก็จะเห็นเป็นต้นไม้ยืนตายเป็นที่เกาะของนกนะครับเห็นมีนกสีขาวๆเกาะอยู่ตรงต้นไม้เล็กๆที่ยืนตายในน้ำนะครับก็ดูบรรยากาศงดงามอย่างมากนะครับถ้าดูตาม จุดนี้ก็จะมีจุดลงเล่นน้ำป้อมปี่นะฮะเขาทำที่เล่นน้ำไว้ให้นะครับข้างหน้านี่อ่างวชิราลงกรณ์นะครับเขื่อนนี้ก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นภายหลังแล้วทำให้ภูเขาเล็กๆน้อยๆที่อยู่เหนือเขื่อนขึ้นมาในกลายเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยมีความงดงามสวยงามมากครับ เรียนเชิญท่านผู้ชมนะฮะว่างเว้นมีโอกาสมาพักผ่อนแล้วก็มาแคมปิ้งกันที่นี่นะครับเอาอาหารพาครอบครัวมาเอาเต็นท์มากาง นะครับมีความสุขแน่นอนครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปลุงคมพาชมพาเที่ยวนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับจากลุงคมพาชมพาเที่ยวครับ